ดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่จอยพี่แนนก็วันนี้ก็จะมาสแกนหาหุ้นนะแต่ว่าปกติเราจะสแกนเป็นในส่วนของเทคนิคเนาะแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาสแกนในส่วนของที่เป็นปัจจัยพื้นฐาน
อืม อ่า
ว่าช่วงนี้งบเนี่ยก็จะเริ่มประกาศแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะใกล้ใกล้จะครบแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมามาสแกนดูว่าเอ๊ะตัวไหนมันกำไรเติบโต อ่าบ้างอ่าเราก็สามารถสแกนได้โดยใช้โปรแกรม Financial Hero นะครับโอเคเดี๋ยว
อือหือ
ได้เลยค่ะวันนี้เราจะไปเจาะลึกที่ Fundamental ส่วนไหนคะ
อ่าแต่ก็จะเป็นตัวกำไรสุทธิครับพี่จอยอ่าเดี๋ยวไปดู
อ่า ดูคาดการณ์แบบเนี้ยเหรอคะ
ดูว่ากำไรเนี่ยเติบโตหรือเปล่าครับอ่าเดี๋ยวลองไปดูในสูตรเนาะก็คืออันนี้เห็นหน้าจอใช่ไหมครับผม
อืม
แปลว่าเราจะเช็คได้เฉพาะตัวที่ออกมาแล้ว
ใช่ตัวที่ออกมาแล้วเราก็จะเช็คได้ว่าเพราะว่าตอนนี้มันบางตัวก็ออกมาแล้วบางตัวก็ยังไม่ออกอ่าแต่เรา
อืม
อืม
ก็ต้องเตรียมตัวไว้ว่าเอ๊ะถ้ามันออกมาแล้วเนี่ย
จริงๆรู้ก่อนก็ดีค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าจากวันนี้ไปเรื่อยๆนะ ออกเต็มไปหมดเลย
อืม
ใช่ครับก็จะเริ่มออกมาแล้ว
ทำกันบ้านไม่ทันแน่นอนถ้าเราไม่มีเครื่องมือมาช่วยนะคะ
ใช่ครับอ่ะก็เดี๋ยวเราขอไปดูในหน้าของ ดี ไอ วาย นะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ที่เป็นตัวสแกนอ่าแล้วก็จะเป็นในด้านของตัว Tech อ่า Financial Analysis อ่าก็จะเลือกเลือกเป็นเราต้องการเติบโตก็จะเลือกเป็นตัว Growth Analysis นะครับอ่าวันนี้เราก็จะต้องอ่าเติบโตเราก็ใช้ตัว
ค่ะ
Net Profit ก็คือกำไรสุทธิ
อืม
อ่าในในสูตรนี้ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็จะเลือกเป็นตัว last quarter result compare กับ previous quarter ก็คือ quarter
Q on Q
อ่า คิว โอ คิว ก็คือ quarter นี้เทียบกับ quarter ที่แล้ว
อืม
อ่าอันนี้คือเงื่อนไขว่าเราอยากจะเทียบ quarter หรือเทียบ year นะครับ ทีนี้ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเงื่อนไขว่าเอ้ยเราอยากว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อ่ามากกว่ากี่เปอร์เซ็นต์อ่าวันนี้ผมก็เลือกเป็นมากกว่าสักสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันเนาะเราก็กด add เข้ามาได้เลยครับพี่จอย
อือหือ
นี่ ปึ๊บ อ่าสูตรก็จะเข้ามาแล้ว ทีนี้อันนี้คือ quarter นี้เทียบกับ quarter ล่าสุดอ่าถ้าบางตัวเนี่ยยังไม่ออกก็จะเป็นตัว คิว สี่ เทียบกับ คิว สาม เนาะแต่ถ้าตัวที่ออกแล้วก็จะเป็น คิว
คิว หนึ่งที่
หนึ่งเทียบกับคิว
คิวสี่
สี่อ่าโอเค
อืม
อันนี้คือใจตรงกันนะ ทีนี้อาจจะเพิ่มอีกนิดนึงครับ ก็คือตัว last quarter result compare previous quarter ก็คือเทียบเป็น quarter หนึ่ง ปีนี้เทียบกับ quarter หนึ่ง
อ่า
ปีที่แล้วก็คือ วาย โอ วาย อ่าก็คือเป็นสองอันว่าเฮ้ยเติบโตทั้ง
ค่ะ
คิว โอ คิว แล้วก็ วาย โอ วายเนาะ
อือหือ
ก็เลือกเป็นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับนี่ แล้วก็ add เข้ามาได้เลยปึ๊บนี่จริงๆถ้านักลงทุนไปทำเองก็สามารถถ้าอยากเลือกแค่อ่า
โอเค
พี โอ คิว ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันอ่า
ค่ะ
ทีนี้ก็ผมอยากให้มันเลือกทั้งสอง quarter เมื่อวานตลาดก็บวกแรงเนาะแต่วันนี้ก็อาจจะลบนิดหน่อยขอ estimate อ่ะ
แต่เมื่อกี้ก่อนที่เทรนเนอร์วิจะมามันยังเขียวเล็กๆอยู่นะ
ขอ มาปุ๊บแดงเลยใช่ไหมครับ <laughs> ก็แรงก็ย่อบ้างครับเมื่อวานบวกเยอะมากเลย
ค่ะ
โอเคอ่ะ อันนี้ผมอาจจะฟิลเตอร์เป็นตัว SET ร้อยอย่างเดียวเนาะ ก็คือดูดูเฉพาะในหุ้น
อือหือ
SET ร้อยก็ จะได้ มีน้อยตัวนิดนึงอ่ะแต่สมมติถ้าใครอยากได้ตัวเล็กตัวน้อยก็สามารถเลือกเป็น mai ก็ได้อ่ะอันนี้ผมขอเลือกเป็นเซ็ตร้อย
อือหือ เราดู SET ร้อยกันก่อนละกัน
นะกด confirm แล้วก็กดตัว
ค่ะ
search อืม ก็จะได้ทั้งหมด
อ่า
ยี่สิบสอง ตัว หุ้นที่มีอ่า net profit growth เนี่ยมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้ง คิว โอ คิว แล้วก็ วาย โอ วาย เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู
อือหือ
อ่าสามารถกด real time search ให้มันเป็นกล่องเล็กๆได้ตรงนี้ครับปึ๊บก็จะขึ้นมาเลย
แล้วมันบอก result ไหมคะว่าแต่ละแต่ละตัวที่ขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมากกว่าสิบเปอร์เซ็นต์แหละแต่มันขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อไม่ได้บอกว่าขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้เราอาจจะต้องไปเช็คเองจากตัว
อื ม อืมเข้าใจ
Financial Chart ได้อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าเอ๊ะเขาเติบโตมาจริงหรือเปล่าอ่าอย่างดูตัวแรกเนาะ
อือหือ
Advance นี่เราสามารถเข้ามาใช้ Financial Chart ดูแล้วก็เลือกตัว Net Income ได้นะครับอ่านี่ก็คือในส่วนของตัว Financial Hero เนี่ยก็จะมี อ่ากราฟที่เป็นแสดงงบการเงินย้อนหลังได้นานด้วยครับนี่ก็เป็นกราฟแสดงงบการเงิน อ่าเป็น Financial Chart อ่า
อือหือ
ก็อันนี้ผม add ตัว net income มาได้ก็คือสามารถเลือกได้เนาะว่าเป็น net income เข้ามา โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัว Advance ตัวแรกปึ๊บนี่ อ่าสามารถเลือกดูได้เป็นราย quarter อ่าแล้วก็ราย yearly ก็สามารถปรับได้ตรงนี้นี่ quarter กับ yearly อันนี้ผมดูเป็นราย
อืม
quarter เนาะเพราะว่าเรา ดูเป็นแท่ง quarter สังเกตเห็นไหมว่า Advance เนี่ยโอ้โหอันนี้เป็นเขาเพิ่งออกมาเมื่อวานเนาะโปรแกรมก็อัปเดตนี่แหละว่า
ค่ะ
นี่ กำไรอ่าหนึ่ง quarter หนึ่งหมื่นกว่าล้าน
อือหือ
อ่า quarter ที่แล้วเก้าพันกว่าล้านอันเนี้ย
อ๋อบอกเน็ตบอก
ก็เติบโตขึ้น
net income ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับอ่าเป็น net income นี่
โอเค
ก็คือกำไรสุทธินั่นเองครับ net income net profit ก็คืออันเดียวกันนี่อันนั้นเขาเติบโตมา แล้วก็ถ้าเทียบกับ Q คิว หนึ่ง ปีแล้วก็นับไปสี่แท่งก็คือแท่งนี้อ่าเขาก็เติบโตด้วยก็มากกว่า
อืมอืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นได้ชัดแสดงว่า
โอเค
แนวโน้มเขาก็ยังเติบโตอยู่เนาะโอ้โหเขาจริงๆถ้า เราเห็นตั้งแต่ช่วงแรกๆอย่างเงี้ยครับก็โอ้โหก็ยังเติบโตมาเรื่อยๆนี่ก็เห็นว่าแนวโน้มของ
สองสี่
อืม
กำไรสุทธิเขาก็ยังโตต่อเนื่องเนาะ
หก อืม
ตัว Advance
แท่งละ quarter
ใช่ครับนะแท่งละหนึ่งแท่งคือหนึ่ง quarter ก็เรียงกันไปเลย
อืม
Advance คือล่าสุดอ่ะลองมาดูอมตะนิดนึง
เอ้ยอมตะก็ดีนะ
อมตะก็ดีครับแต่ว่าอาจจะโดนเรื่องตัว กำแพงภาษี <laughs> ก็เลยราคาก็เลย
อืม
ตกต่ำลงมานี่เห็นก็คือก็ตั้งแต่ช่วงที่เขาเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปี quarter สองนะครับก็เห็นว่าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้ช่วงล่าสุดเขาโดนกำแพงภาษีเขาก็เลย ร่วงลงมาเนาะเราก็ต้องติดตามดูครับว่า
อืม
อ่าอันนี้เป็น คิว สี่ นะ คิว หนึ่ง ยังไม่ออกเราก็ต้องไปดูว่า
ค่ะ
คิว หนึ่ง ของเขาเนี่ยออกมาแล้วจะยังเติบโตได้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องไปดูแล้วถ้าเขาลดลงก็ต้องไปเทียบดูแล้วว่าเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามดู
อืมเหมือนเป็นฟีเจอร์ที่แบบเรามาเช็ค
อ่าตัวต่อไป
confirm หรอว่าถ้าเราจะเข้าในหุ้นตัวนี้อาจจะดูเทคนิคแล้วหรือว่าดู อ่าอะไรมาแล้วก็ตามดู fundamental อย่างอื่นมาแล้วเนี่ยมา confirm หน่อยว่าเอ้ยกำไรเขาเติบโตจริงหรือเปล่า
ใช่ครับก็เอาไว้เช็คดูว่าเอ้ยเขาโตจริงแล้วก็มากน้อยแค่ไหนเราก็มาดูมาดู recheck อีกทีหนึ่งเพราะว่า
อื ม อืมอืมอืม
<coughs> เมื่อกี้เราเลือกเป็นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์แต่เราไม่รู้ว่าเขามันโตมากโตน้อยเท่าไหร่
อือหือ
อ่า เป็นเป็นคัดกรองอีกทีหนึ่งครับอันนี้ก็คือไว้
ค่ะ
ไว้เช็คดูสมมติ เราเลือกสักตัวหนึ่ง เอ ดับเบิลยู ซี อะไรอย่างเงี้ยก็คือโตขึ้นมากำไรเติบโตขึ้นมาแล้วเราก็ค่อยไป อ่าดูกราฟเทคนิคประกอบ อีกครับว่าเอ๊ะ เราจะไปเข้าซื้อจุดไหนอ่ะหุ้นมันกำไรเติบโตแต่ถ้าให้ชัวร์ก็คือช่วงเนี้ยงบ คิว หนึ่ง ออกเราก็อาจจะรอดูตัวงบ คิว หนึ่ง ที่เขาออกมาแล้วเนาะอย่างเช่นตัว Advance เงี้ยถ้าเขางบ คิว หนึ่ง ออกมาแล้วเราก็จะเห็นเห็นได้รวดเร็วเลยเพราะ Advance น่าจะเพิ่งประกาศประมาณสักวันสองวันนี้เอง
ใช่ค่ะ
อ่าโปรแกรมก็อัปเดตขึ้นมาแล้วทีนี้เราก็ลองเช็คดูว่าเอ้ย คอยเลือกเป็นแบบ real time ครับว่าเอ้ยแล้วเราก็มาคอยเช็คดูครับว่าเอ๊ะงบออกแล้วมันโตหรือเปล่าเราก็ไม่ต้องไปนั่งไล่ทีละตัว
อืมหือ
หาดูอย่างนี้
โอเค
อ่ะอย่างซี พี โอ อย่างเงี้ยอ่ะก็งบก็โตขึ้นอย่างนี้เห็นไหมปุ๊บทีนี้เราก็ต้องดูเฝ้าติดตามว่าเฮ้ยถ้างบเขาออกมันโตขึ้นหรือเปล่าเราก็ มาดูในนี้ได้อ่าถ้าเขาโตเขาก็จะต้องติดสูตรสแกนอันนี้อ่าแล้วโตกี่เปอร์เซ็นต์ก็ต้องมาติดสูตรสแกนนี้แล้วเราก็ไปใช้ตัว
อือหือ
กราฟเทคนิคในการดูอ่ะอย่างเช่นสมมติ ซี พี โอ เนาะ
อือหือ
ลองใช้อันนี้ดูกราฟเทคนิคก็โอ้โหสัญญาณก็ฟื้นตัวแรงแล้วเราอาจจะใช้ตัว อ่า เอ็ม เอ ซี ดี ว่าเป็นยังไง งั้นก็อยู่เหนือศูนย์และตัวซี
อือหือ
พี โอ นี่อ่าแล้วก็ใช้
มาดีสองสามวันแล้วนะ ซี พี โอ เนี่ย
ใช่ครับคราวที่แล้วก็สแกนเจอ ซี พี โอ เนาะก็อาจจะใช้ตัว Volume by Price ดูว่าเอ๊ะแนวรับเขาอยู่ตรงไหน นี่
อืมก็อาจจะเหมาะกับหุ้นที่เป็นตัวเล็กเหมือน
อ่า
mai เหมือนกันนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ
บางทีเราอยากเล่นไงเราอาจจะแบบไปฟังข่าวฟังอะไรมาบางทีเราใจเร็วเนาะเราก็แบบกดเลยก็มาเช็ค confirm มาหน่อยว่ากำไรของเขาอ่ะมันดีขึ้นหรือเปล่าเพราะยิ่งเป็นบริษัทเล็กเนี่ยเราจะเห็นภาพได้ชัดมากเลยว่าถ้าเขาทำกำไรให้ดีขึ้นแปลว่าการบริหารจัดการงานของเขาเนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยดีไม่ใช่แค่เป็นแบบข่าวที่มาแล้วไปเท่านั้น เออ
ได้ครับอ่ะเดี๋ยวลองลองกดดูตัวเล็กให้ก็แค่ฟิลเตอร์ครับ
นะ
filter SET ร้อยออกตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น
ค่ะ
mai แล้วกด
อือหือ
เติมลองกด search ดูก็ mai ก็มีประมาณทั้งยี่สิบหกตัวอันนี้ก็ต้องไปนั่งนั่งไล่ๆดูครับว่าเอ๊ะแต่ละตัวเป็นยังไงอันเนี้ย
ค่ะ
เอส พี ไอ อ่ะเนี่ยเขาเพิ่งประกาศงบเขาก็เติบโตขึ้นมาอะไรอย่างงี้อ่าแต่ว่าถ้าเราดูในฟินเทคเขาก็โตมาตั้งแต่อืมเนี่ยสังเกตถ้าเราดูช่วงแรกๆส่วนทางกับทิศทางราคาพอ
อื ม
งบ คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง อ่ะนี่เขาเพิ่งน่าจะเพิ่งประกาศเมื่อวานเองนี่เขาก็เติบโตขึ้นมาแหละ เอส พี วี ไอ นี่ก็จะเห็น
อือหือ คิว หนึ่งเทียบกับ
เห็นภาพ
คิว สี่ ปีก่อนหน้านะคะ
อันนี้ คิว หนึ่ง เทียบกับปี คิว สี่ อันนี้เห็นไหมแท่งแท่งแท่งล่าสุดคือ
อืม
คิว สี่ แท่งอันนี้คือ คิว หนึ่ง เทียบกับปีก่อนหน้าแล้วถ้าเทียบกับ
โอเค
คิว โอ คิว ก็คือ คิว หนึ่ง นี่ก็มากกว่าด้วยนี่แสดงว่ากำไรเขาเริ่มกลับมาแล้วเนี้ยก็เราก็ต้องไปโฟกัสพวก
อืม
นะครับพวกหุ้นกลุ่มนี้แล้วว่าเอ้ยมันมีโอกาสที่จะเติบโตหรือเปล่าตัว เอส พี วี ไอ เนาะเมื่อวาน
เออ อันเนี้ยน่าสนใจนะคะคุณผู้
กัน
อืม
ชม เพราะว่าเราอะอยากได้หุ้นที่งบอะเริ่มที่จะมีการอย่างเงี้ยคือหา turnaround ได้
ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่าบางทีอะเราเห็นกราฟลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกำไรก็ลง แต่พอกำไรเริ่มกลับแต่กราฟยังไม่กลับเนี่ย อันเนี้ยทำการบ้านเพิ่มเติมได้ เพียงแต่พอเราสแกนออกมาเสร็จแล้วต้องดูนานนิดนึง
ใช่ครับต้องต้องต้องมาดูอีกทีหนึ่งครับพี่จอยอ่าอืม
อืม เพราะเมื่อกี้เนี่ยฟังดูจากที่เทนวิทเปิดให้ดูอะคือหลายตัวเลยนะ
พอแล้ว
บางทีงบออกมาดีแล้วกราฟยังไม่ขึ้นด้วย
ใช่ครับก็ก็เป็นเป็นโอกาสครับเป็นโอกาสถ้าเขายังดีต่อได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวราคามันก็กลับมา
อืม
อืมเพราะเขาบอกว่านี่ไงพระ
เหมือนตัวเอสพีไอ เนี่ยอืม
พระเอกตัวจริงจะมาทีหลังอย่างนี้แหละ
ใช่ครับ
<laughs>
โอเค
อ่ะ
ก็อย่างเห็นว่า
ค่ะ
เอส พี ไอ เนี่ยเขาจริงๆถ้าเราเห็นเนี่ยตอน quarter สามเนี่ยต่ำสุดเลยต่ำสุดเลยแต่พอ
อ่าฮะ
quarter สี่เนี่ยมันเริ่มกลับมาแล้วแต่ราคาก็ลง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 มาจนจนเขาประกาศ
เออ ไตรมาสหนึ่ง
พอไตรมาสหนึ่งนี่โอ้โหมัน
ซี
เปิด
มัน
ไอซีลิ่งเลยอ่ะ
โดด
เออมันมันมัน
เมื่อวาน
เวลาตอนกลับมาเราเราซื้อไม่ทันไม่กล้าซื้อเลย <laughs>
ใช่
ใช่
<laughs> ต้องจับตาค่ะยิ่งเป็นหุ้นเล็กอย่างเงี้ยแนนบอกแล้วว่าบางทีต้องต้องดูลึกมากไม่ใช่แค่ดูเทคนิคเท่านั้นแต่ต้องรู้ว่าไอ้ผู้บริหารเขาทำอะไรอยู่ติดตามข่าวด้วยแล้วก็เช็คพวกงบให้ดีอะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
นะเอส พี วี ไอ นี่เดี๋ยวต้องเจอทำข่าวซะหน่อยละน่าสนใจ
วิอันนี้ฟีเจอร์นี้ดีคุณผู้ชม
ใช่
อืม
บอกเลยเหมาะสำหรับการทำการบ้านเนี่ยเดี๋ยวหยุดยาวสามวัน
ใช่ครับพี่จอยก็
ทำการบ้านด้วยฟีเจอร์นี้นะคะ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการในการเขาเรียกอะไรวางแผนเยอะสักนิดหนึ่งช่วงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ได้ปลาตัวน้อยอ่ะแล้วค่อยมาเลี้ยงให้โตอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ โอ้ชอบคำจังเลยอ่ะเอาปลาตัวน้อยมาเลี้ยงให้โตอ่ะ
เหมาะเหมาะ บางทีปลาตัวใหญ่ไม่ได้แล้วไงโดนจับไปหมดแล้ว
อย่าเลี้ยงในบ่อเดียวกันนะคะมันจะกินกันเอง
ได้ค่ะเทนวีวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่จอยพี่แนน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นไหมอะไรที่แบบว่าทันสมัยทันช่วงเวลาอย่างตอน วี อาร์ ก็เอามาให้ดู